สาคูครับ มาเร็วมาเร็ว มาหาแม่มาลูกมาเร็วสาคูครับ สาคูครับมาเร็ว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 อะดิงดิงอะดิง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 
ที่มีไฟฟ้ามาเฮ็ด
มาลงมาเร็วลงมาเร็ว
ไฟฟ้ามาเฮ็ด
ลงมาเร็ว เอาอุ้ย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  เจ้มึงหน้าตาในมึงหน้าในมึงหน้ามึงหน้าหันหน้ามามึงหันหน้ามามึงลูก
เขาเอาหยังมาใส่ให้อีกเนาะนี่เนาะ
หิวไปนี่มึงส่งคือสิหิว
บ่ว่าแล้ว
คือสิหิวอะคือสิหิวอะเห็นหัวดอกแดกอะดอกแดกดอกแดกดอกแดก
ฉี่ออกเหรอ ไผพามึงเฮ็ด
อันดิน
ห่วย
อันดินอันดิน เอ้ย ยกมันขึ้นมึงดูแม่ เอ้ยเอ้ยหิวไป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 
อาจจะ อาจจะอาจจะอาจจะอืม อืม
มาลงมาเร็ว ลงมาเร็ว มาหาแม่มาลูกมาสาคูค่ะว้าย อ้าปากกว้างแท้ สาคูครับ
เขาเอาหยังใส่คอให้
เอาอีหยังมาใส่ข้ออีก
บ่รู้
มันหลายอันเดี๋ยวมันสิของข้อมันดิ อุ้ยหำแม่อุ้ยหำแม่อุ้ยหำผู้ใดนี่หำผู้ใดนี่ สาคูครับสาคูครับ มาขึ้นมาเร็วๆโอ้ยายคือแกล้งหนูวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยายคือแกล้งหนูวะ
สวัสดีครับ
ยายคือแกล้งบักหลาวะ มึงหำพุ่นนะ เอามันนั่งมึงดูแม่ ไปไปกินนมไปไป กินนมไป
เมื่อยแขนกูก็เป็นได้หรอวะ
กินนมไป กินนมเร็ว
พุ่นน่ะมันแห้งได้หรอวะมันบ่แห้ง
เอาตีมันตีมัน
แห้ง
ตีมันเออ
แห้ง เดี๋ยว
ไปกินนมไปแม่พากินนมไป กินนมไป หันหน้ามาดีๆดูหันหน้ามาดีๆดู เจ๊มึง
ทำเคารพ้
เอ ยเอ้ยแขวก็ออกแล้ว
เล่ แงงก็เคารพ ทำเคารพทำเคารพ เขาว่า
ไปไปกินนมไป ไปกินนมไป มาเร็ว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 เร็ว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 มาเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับห่อนตัวเมื่อยเดี๋ยวเอ้ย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 
มันห่อน